ทีนี้ถ้าเกิดเราไปโฟกัสดูในเจาะเป็นในพื้นที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าพื้นที่พื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่โล่งเนี่ยไม่ได้มีการเผาแต่ปรากฏว่าจะไปเผาซะเยอะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ก็อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขามีการติดตามเรื่องนี้นะฮะสถานการณ์แก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันในภาคเหนือเน้นปฏิบัติการเชิงรุกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปพูดคุยสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านกันหน่อยเพื่อป้องกันการเข้าไปลักลอบเผาป่าแล้วก็เอากฎหมายที่มีเนี่ยมาบังคับใช้อย่างเข้มข้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดพบเรื่องของการฝ่าฝืนการฝ่าฝืนเนี่ยจะดำเนินคดีทันทีด้วยนะครับ
ครับ
ในที่ประชุมเองเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยท่านพุทธิพงศ์สิริมาศนะครับได้รายงานถึงสถานการณ์ไฟป่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าที่เชียงรายเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตค่าฝุ่นสูงครับโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองส่วนจุดความร้อนนะฮะในเชียงรายเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มากนักอย่างที่แม่สายมีเพียงห้าจุดแต่กลับพบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง อันนี้แน่นอนฮะถ้าจุดความร้อนในพื้นที่ไม่มีแต่ฝุ่นเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมาจากหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านที่ลอยเข้ามาสมทบเนี่ยส่วนในทางการป้องกันเนี่ยได้นำกำลังอาสาสมัครชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตั้งจุดดูแลเข้าออกหมู่บ้านและป่าชุมชนเนี่ยเพื่อป้องกันคนเข้าไปหาของป่าหรือว่าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าในช่วงนี้ ทางท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับคุณสิทธิชัยเสรีส่งแสงเนี่ย ได้กำชับให้ทุกหน่วยปฏิบัติการเชิงรุกหยุดการเผาป่าเนี่ยเขามีการประกาศปิดพื้นที่ป่าในส่วนที่มีสถานการณ์ไฟป่าในระดับวิกฤตหรือเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าขั้นรุนแรง พร้อมกันนี้ได้มีการระดมสรรพกำลังเครือข่ายอาสาสมัครอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอากาศยานในการลาดตระเวนเฝ้าระวังและปฏิบัติการดับไฟอย่างเข้มข้นเนี่ยพร้อมร่วมมือกับทางฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ลงพื้นที่ไปในชุมชนเขาบอกว่าลงไปแบบเคาะประตูบ้านเลยทีเดียวเนี่ยไปพูดคุยไปทำความเข้าใจเพื่อป้องปรามการลักลอบเผาป่าแล้วก็ไปบอกประชาชนในพื้นที่ด้วยนะช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากพบเรื่องของการกระทำความผิดเจ้าหน้าที่จะจับกุมดำเนินคดีถึงที่สุด ขณะเดียวกันครับให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและก็กรมป่าไม้นะครับจัดทำแผนหรือว่ามาตรการในการลดหรือว่าจัดการจุดความร้อนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าสงวนแห่งชาติในรายพื้นที่พร้อมทั้งให้บริหารจัดการศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าอย่างต่อเนื่องแล้วก็เฝ้าระวังครับไม่ให้ไฟป่าเนี่ยลุกลามเป็นวงกว้างก็ได้เน้นย้ำถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นสำคัญด้วยนะครับ